สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำโดนัทจิ๋วซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ชนิดหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สะดวกแก่ผู้สูงวัยเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ใช้วิธีการทอดนะครับแต่เราจะใช้วิธีการอบด้วยเครื่องทำโดนัทจิ๋วอันเล็กอันนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำส่วนผสมที่ใช้ในการทำโดนัทจิ๋ว
ค่ะ อืม
เริ่มเลยโดยการนะครับนำไข่ไก่นะครับเบอร์2นะครับอันนี้ใส่ลงไปนะครับ ก็จะตีไข่ให้ขึ้นฟูก็จะเป็นลักษณะขาวข้น
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะตีตัวที่เราจะใช้วันนี้ก็คือตัว SP เราจะช่วยทำให้นะครับเวลาเราตีมาแล้วเนี่ยช่วงเรารออบหรือรอนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ข้างนอกได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงแต่ถ้าเราไม่ใส่ SP ได้ไหมได้ครับ โอเคครับพอไข่เป็นฟองขาวข้นนะครับเราก็เติมน้ำตาลทรายทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยนะคะ อาจารย์คะเราจะมีวิธีการเช็คยังไงคะว่าแบบเราตีได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อปกติตอนแรกก็คือจะเป็นฟองหยาบตัวไข่เนี่ยนะครับพอเราตีไปก็จะเป็นฟองขาวข้น
ค่ะ
นี่เห็นไหมครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
อืมค่ะ
ครับสีก็จะค่อยๆออกขาวขึ้น นะครับทีนี้รบกวนผสมผงฟูเนยผสมกับแป้งให้ผมหน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ใส่ไปเลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็คนให้เข้ากันตัวนี้
อืม
ครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่นะครับ น้ำนะครับสลับกันกับนม
ค่ะ ใส่ค่อยๆนะคะ
ครับ ครับแล้วก็เติมน้ำครับ
อ๋อสลับกันทีละช้อนนะคะ
ครับ โอเคครับ นะเราก็มาวอร์มเครื่องนะครับในการรอตัวนี้เดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กไว้รอจากนั้นนะครับเราก็เติมกลิ่นวานิลาลงไป
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็เติมแป้ง
ประมาณนี้
เทเลยครับ เติมได้เลยครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้มีเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ตรงน้ำเปล่าเมื่อกี้เราก็เปลี่ยนเป็นน้ำใบเตยนะครับถ้าเราอยากให้เป็นแบบ
อ๋อค่ะ
สีม่วงก็เป็นอัญชันก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือสีแดงก็เป็นน้ำบีทรูทนะครับตัวขนมก็จะออกเป็นออกสีชมพู นะครับ
ก็สามารถเปลี่ยนสีตามชอบได้เลย
จะสังเกตเห็นไหมครับนี่ก็คือจะแป้งก็จะเนียนขึ้น
ค่ะ
ตัวสุดท้ายเราก็จบด้วยตัวที่เนยละลายนะครับเราก็ค่อยๆใส่เข้าไป
อาจารย์คะถ้าสมมติว่า เราเนี่ย ไม่ได้ใช้เนยในการทำโดนัทจิ๋วเราสามารถใช้ไขมันตัวไหนมาช่วยได้ไหม
ก็เป็นพวกกลุ่มของน้ำมันนะครับทั้งน้ำมันพืชนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มาการีนนะครับก็ได้นะครับหรือ
อืมค่ะ
shortening เนยขาวก็ได้
ค่ะ
นะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับพอเราใส่เนยไปก็จะเนียนขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายเราก็ใช้พายนะครับเช็คดูว่าน้ำตาลหรือส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเนี่ยผสมเข้ากันได้ที่หรือยังหรือละลายหมดแล้วหรือยังนะครับแล้วก็ให้ลงมาที่ก้นของภาชนะนะครับ ครับเสร็จแล้วนี่ก็จะ
อ๋อ
ใช้ได้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็คือเตรียมพร้อมที่จะหยอด
ใช่ครับ แต่วันนี้เราแบ่งเป็น2ถุง
ได้ค่ะ
นะครับจะแบ่งกันหยอด ตรงนี้นะครับเราก็ไล่มานะครับเราไม่เน้นพองนะครับเพราะว่าถ้าพองเมื่อไหร่มันจะดันออกมานะครับทำให้เรา เขาเรียกว่าควบคุมยากนะครับเราก็ทำให้เขาย่น นะครับตรงนี้
เออ
ครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์ สำหรับการอบนะครับโดนัทจิ๋วกันครับ
ค่ะ
คือเป็นเครื่องอบโดนัทจิ๋ว
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือต้องเตรียมนะครับก็คือตัวไขมันนะครับจะใช้น้ำมันหรือเนยละลายก็ได้
ค่ะ
เพื่อทำให้เขาไม่ติดกับ เครื่องอบที่เราจะต้องมีก็คือ ไม้จิ้มลูกชิ้นหรือไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเพื่อสำหรับเราเอาโดนัทออกมา
อ๋อ
นะครับแล้วก็ผลไม้นะครับ
ค่ะ
อบแห้งที่เราใส่ลงไปแต่ผลไม้ประเภทที่มันมีน้ำเยอะนะครับหรือประเภทพวกแยมมาม่าเลดอะไรพวกนี้เราจะไม่ใส่นะครับเพราะจะทำให้ไหม้ติดอยู่กับ
ค่ะ อ๋อ
เครื่องอบเราเดี๋ยวเราจะทำการหยอดก่อนอื่นเลยเมื่อกี้เราดูเช็คนะครับตอนที่เราเปิดไฟมันเป็นสีแดงพอ
ค่ะ
ความร้อนได้ที่ไฟก็จะเป็นสีเขียวนะครับเราก็เปิดออกมา
สีเขียว
ตรงนี้ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ตัดนิดเดียวพอวิธีการนะครับเราก็จะเอาลูกเกดหรือผลไม้อื่นนะครับ วางลงไปนะครับลงบนเครื่องสังเกตง่ายๆครับได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
นั่นนะครับ
ก็คือรอแล้ว
ร้อนแล้วนะครับเราก็บีบ
อาจารย์คะโดนัทจิ๋วนี่เขาใช้น้ำตาลอะไรพวกนี้โรยได้ไหมคะ
อ๋อต้องออกมาแล้วครับ
อ๋อ
ครับ ออกมาแล้วถึงจะเอามาคลุกโรยได้ก็เป็นพวกน้ำตาลโดนัทนะครับเพราะเขาจะมีการผสมแป้งออกมาทำให้ตัวน้ำตาลไม่ละลายนะครับหรือจะโรยด้วยไอซิ่งก็ได้แต่การโรยต้องไม่โรยที่โดนัทร้อนนะครับ
ค่ะ ประมาณนี้ไหมคะอาจารย์บีบ
ครับประมาณนั้นได้เลยครับคือถ้าเราบีบเยอะเกินนะครับแต่ตอนที่โดนัทออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าโดนัทเขาก็คือจะ ตัวแป้งก็จะออกมานอกขอบนะครับไม่เป็นไร พอเราปิดเนี่ยเราก็จะสังเกตนะไฟเขียวเขาก็จะดับไป ตัวเครื่องเนี่ยก็คือจะใช้เวลานะครับไม่เท่ากันแล้วแต่เครื่องนะครับให้สังเกตไฟที่เขาขึ้นนะครับแล้วก็ปริมาณการหยอดหนาบาง
ค่ะ
นะครับถ้าเราหยอดบางก็จะเร็วหน่อยถ้าเราหยอดหนาก็จะนานหน่อย
อืม
นี่นะครับสุกแล้วนะครับตัวนี้สุกแล้วเราก็ใช้ ตัวนี้ช่วยใช้มือประคองนะครับตัวนี้ร้อนนะครับระวังนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผลไม้ที่เราใส่ นี่ครับ
อืม
ถ้าไฟยังไม่ขึ้นก็จะสีอ่อนขึ้นอยู่กับเรานะครับเราอยากต่อก็อีกนิดหนึ่งก็ได้
อืม
นะครับเข้มอ่อนแล้วแต่เราถ้าเราทำเป็นเพศใส่ใบเตยอย่างเงี้ยครับเราไม่อยากให้มันเข้มมากเราก็ลดเวลาการอบลงอย่างเงี้ยครับเราทำบีทรูทเราทำอะไรพวกนี้เราอยากได้สีขนาดนี้
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยครับเวลาออกมาก็ นี่ อันนี้ก็คือโดนัทจิ๋วที่เราอบออกมาแล้วนะครับทีนี้วิธีการบรรจุเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเขายังร้อนอยู่ถ้าเราบรรจุใช่ไหมครับเขาก็จะมีเหงื่อออกมาจะทำให้โดนัทจิ๋วเนี่ยเก็บไว้ได้ไม่นาน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่แนะนำให้นำโดนัทจิ๋วที่หลังจากอบออกมาแล้วแช่ตู้เย็นก็คือจะทำให้เนื้อเขาแน่นและแข็งขึ้นให้ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิปกติ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วบรรจุภัณฑ์แบบไหนคะที่เหมาะกับการบรรจุโดนัทจิ๋ว
จริงๆแล้วบรรจุภัณฑ์เนี่ยสามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับทั้งเป็นกล่องใส
ค่ะ
หรือถุงใสหรือถุงแก้วที่เขาเรียกถุงแก้วก็ได้เพื่อที่จะทำให้เห็นหน้าของโดนัทที่เราหยอดไว้ก็มีหลากหลายก็คือไม่แนะนำให้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นทึบนะครับเพราะว่าจะมองไม่เห็นตัวหน้าขนมนะครับ
อืม ก็คือเราจะโชว์ของสวยๆของเราเนี่ยแหละ
โชว์ใช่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 ครับทีนี้เดี๋ยวเราบรรจุลองบรรจุเลยดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะแบบถุงนี้ใส่กี่ชิ้นคะ
ก็ประมาณ2ชิ้นก็ได้ครับ เขาจะพอดีกับไซส์ขนาดของถุงพอดี อาจจะทำเป็นไปคู่กับการจัดเบรกก็ได้
อืม
นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
หรือจะบรรจุใส่ในกล่องใสก็ประมาณ5ชิ้น 4-5 ก็ได้ แต่เรานะครับ
ก็ดูตามขนาดของบรรจุภัณฑ์เรา
ใช่ครับก็จะเห็นหน้าตาของขนมนะครับ แล้วก็แนะนำไม่ให้ใช้แม็กนะครับ ให้ใช้เป็นเทปใสแทน
ทำไมไม่ให้ใช้แม็กอะคะอาจารย์
บางทีแบบว่าผู้สูงวัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นอันตรายเกิดขึ้นได้ ก็เสร็จแล้วนะครับโดนัทจิ๋วเอาไว้ทานเป็นอาหารว่างก็ได้ หรืออาจจะทานคู่กับเป็น
อืม
coffee break ก็ได้ ก็หวังว่าหลักสูตรนี้คงไม่ยากสำหรับผู้สูงวัย เพราะว่าสามารถทำได้แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หรือจะทำไปประกอบอาชีพก็ได้
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาพาทำโดนัทจิ๋วแบบง่ายจริงๆค่ะ
ครับ ครับงั้นเราสองคนขออนุญาตลานะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ